ถือไม้ว่าแว่ๆอยู่นี่
ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับวันนี้บ่าวภูไทบ้านแวงมาเบิ่งเขาจุดไฟด้วยครับอยู่ที่ อ่า อ่าง อ่างลิงโจนนะครับอ่างลิงโจนนะครับกำลังเอาบังไฟแสนนี่นะครับ บังไฟแสน จะบังที่เทเลยนะครับ ถ้าเบิ่งนะพี่น้อง
แต่อย่าหลงเปิดช่องเด้อคนแล้วตรวจสอบอากาศลมเบาๆเลยนะครับ
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งได้คนหลายๆครับพี่น้อง
อึบคึกอยู่
คนหลายๆเบิ่งเบิ่งรอบที่เลยครับ
เงินเมียมาเล่นบังไฟ เมียมันบ่พอละนาบูได้มู่อยู่อยู่อุ้มลูกอยู่ที่ที่บอกพวกได้
เบิ่ง เบิ่งเลย เบิ่งไปรอบๆทิศนะ
ชัดเจนนะครับปาบูธมิวสิก ทั้งนี้ได้ยินแล้ว หน้าฐานได้ยินแน่ค่อยๆระบบเป็นหยังกันเล่นเสียก็หูอื้อนะพวกไป
อากาศร้อนครับพี่น้อง ร้อนอบเอาเลย
เอาเป็นกำลังใจครับขออนุญาตทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไป
เนี่ย หลายเตรียมพร้อมเลยครับเตรียมพร้อมเลย
ดีใจกับ เอฟ ซี นะครับ คำว่าหักมันเหียที่ใส่
คนหลาย
คำว่าหัก แต่เขาเปิดคันแล้วบอกตัวใด เจ้าจังมันนั่งห้อง
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหาเสียงเนี่ยพี่น้องเลี้ยวหาเสียงโคโซกมันยังอยู่มงเลย
เล่น
เออเอา
ไอ้ไอ้ว่าจบเรียนยกแม่ก้อย
โอ้อยู่พุ่น
ก็เป็นตาตัวก็เป็นตา
อืม
จังลอย มี มันบ่ได้
เบิ่งเบิ่งไปรอบๆครับพี่น้อง คนหลายเลยครับ ตามมาเบิ่งกันโคโซกเบิ่ง
เรียบร้อย
สวัสดีครับท่านโฆษกสวัสดีครับผมผมจะทราบข้อมูลครับผมบ่าวผู้ไทยด้วยครับ
โอเคครับผม
มาจากหนองสูงพอแล้วมาเบิ่งเพิ่นจุดกับไฟนะครับ
มาไกลเนาะ
อันนี้บังที่เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้เป็นบั้งที่สี่ในรายการในโปรแกรมการแข่งขันเป็นบั้งที่สี่
บังที่สี่บ่ บ่ จากบังทั้งหมด
ทั้งหมดสิบห้าบั้ง
สิบห้าบังจุดค้ำมื้อนี้
ครับ ก็ประมาณนั้นครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบปิดการจุดทุกกรณี
อ๋อ ครับครับครับ บังบังไฟหมื่นมีบ่
บั้งไฟมือยังไม่ได้แจ้งลงทะเบียนแต่ถ้ามาก็จะทำการจุดให้
อ๋อครับครับครับ อ๋อปีนี้ปีเท่าไหร่ครับมาจุดนี่
ปีนี้ผมมาทำหน้าที่ปีแรก
อ๋อปีแรกบ่
อ่าปีที่หนึ่งครับ
โฆษกคนบ้านเลยเนาะ
โฆษกมาจากทางจังหวัดศรีสะเกษติดชายแดนกัมพูชา
โอ้สองบกบ่
ครับผมต้องช่องสงามครับผมอยู่ช่องสงามครับ
<laughs> สองสองสงามบ่อ๋อเอาเอาเอาโชคดีเด้อ
ถ้าจะพูดเป็นภาษาบ้านผมเนาะ
ครับ
เออก็ปรบหน้านะครับขมาดโมปีชะง่ายเด้อตั้งไงเนี่ยก็ออก
นั่น <laughs>
ก็ปรบเคลีย
ครับ
เจริญเจริญเด้อออกกุลออกกุลครุเคลียบัตร
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
เนี่ยโคโซกมาจากไก่เขาสองสงามหมดเลย หมดเลยเล่าคืนดิ เบิ่งไปรอบๆเลยพี่น้อง ไปรอบๆ คือเจอกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ได้เด้อ อ่ารอเบิ่งครับรอเบิ่ง
คิดถึงประโยคที่อยู่เลย
ครับบุญบั้งไฟก็แต่ละบ้านครับในเขต จังหวัดยโสธรนี่ เป็นการแข่งขันพร้อมนะครับ ในการ แข่งขัน การเงินเงินเงินสูง เวลาเงินเวลาลงครับ <laughs> มีได้ไม่เดิมมีได้เดิมพันนะผมมีได้เดิมพัน เป็นประเพณีของจังหวัดยโสธรครับในในเขตจังหวัดยโสธรครับ ครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบพระคุณในนามของลูกชายผู้น้อยครับที่ทางผู้มีการคุณ
พักเคิงพักเคิงก่อน ถ้าเบิ่งเงิน บั้งไฟขึ้นก่อนครับ บ่าวผู้ไทยมาบินเดียวเลยครับมันนี้
เห็นความสำคัญและมอบความไว้วางใจ
แค่นี้ครับ
ให้ลูกชายผู้น้อยมาทำที่ ในวัน